สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม regame และในวันนี้ผมจะมาแนะนำ Build Order ของฝ่าย Order of the Dragon ที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถเริ่มตอก TC ที่ 2 ได้ในช่วง 4 นาที 40 วิกันครับ โดยเริ่มเกมมานะครับเราก็จะเอาคนงาน 5 คนครับมาเก็บอาหารนะ แล้วก็คนงาน supply ที่ 7 นะครับเราก็จะส่งมาเก็บอาหารเหมือนกันครับ build นี้ครับเราจะเก็บอาหารเพียงแค่ 6 คน แล้วก็ส่งคนไปเก็บทอง 3 คนนะครับ เท่านี้เราก็จะพร้อมขึ้นยุคได้แล้วนะครับ คนงาน supply ที่ 8 ครับสร้างบ้านแล้วก็ mining camp เอาไว้ด้วยตรงทอง ซึ่งการที่เราสามารถทำแบบนี้ได้ครับ เป็นเพราะว่าคนงานของฝั่ง Order เนี่ยมันมี passive ติดตัวครับ มี buff ติดตัวนะก็คือทำให้การเก็บเกี่ยวเร็วขึ้น 28%นะครับทำให้เราใช้คนงานเพียงเท่านี้ครับก็สามารถขึ้นยุคได้แล้วนะ จากนั้นครับผมคนงาน supply ที่ 11 นะครับ เราจะส่งไปเก็บหิน ยิ่งเก็บหินเร็วเท่าไหร่แล้วยิ่งขึ้น TC เร็วได้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ครับผมก็จะมีที่อีกเล็กน้อยนะก็คือ ถ้าอาหารของคุณผู้ชมเนี่ยมันถึงประมาณ 380 จนถึง 390 นะครับ ให้ดึงคนงาน 3 คนที่เก็บเนื้อครับ drop อาหารแล้วก็วิ่งไปเก็บหินได้เลยนะครับ นี่ครับปุ๊บวิ่งไปเก็บหินได้เลย แล้วก็คนงานครับเราก็จะสร้างไปเก็บหินเรื่อยๆจนครบ 6 คนนะครับ ปุ๊บผมขอเร่ง speed สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราขึ้นยุคได้แล้วนะครับ ก็ขึ้นยุคได้ประมาณ 2 นาที 19 ครับ ถือว่าเป็นอะไรที่เร็วมากๆนะ แล้วหลังจากนี้ครับก็คือการหาที่วางอาเคนนะครับ ปกติเนี่ยผมจะแนะนำว่าเอา 3 คนที่ขุดทองนะครับ สร้างอาเคนนะ แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าการวางอาเคนไว้ตรงนี้ครับมันเสี่ยงเกินไปนะ เพราะว่าเหมืองทองเราอยู่หน้าบ้านครับ ถ้าศัตรูบุกเข้ามาเนี่ยมันจะ shutdown ได้ทั้งตัวเหมืองทองแล้วก็ตัว buff จากการแบบตัดไม้หรือว่าการเก็บข้าวอะไรก็ตามนะครับ ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นแบบ safe ๆนะครับ ผมแนะนำว่าวางอาเคนไว้ด้านหลังครับผม ซึ่งรอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่ค่อนข้างเป็นเหมือนกับ worst case เหมือนกันนะ เพราะว่าเราต้องเอาคนขุดทองมาเก็บเนื้อแทน แล้วก็เอาคนเก็บเนื้อไปสร้างเจ้าตัว landmark แทนนะครับ การทำแบบนี้ครับมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถมีเนื้อแบบต่อเนื่องในการสร้างคนงานนะครับ ต้องอาศัยเทคนิคการ force drop ครับผม เนี่ยเนื้อมันจะค้างไปช่วงเวลาหนึ่งเลยนะครับกว่าเราจะสร้างคนงานได้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบค่อนข้าง แต่คือมันค่อนข้างคุ้มอะครับ คือแลกกับความเสี่ยงในอนาคตนะ ถ้าเราโดนดันมาอาเคนโดนปิดนี่คือเราอาจจะแพ้ได้เลยนะครับ ก็ต้องมีการแลกกันนิดหน่อยนะ เลย speed แป๊บนึงครับ หลังจากที่เรา ได้คนงานขุดหิน 6 คนใช่ไหมครับ คนงาน supply ต่อมาครับ เราก็จะสร้างมาแบบตัดไม้นะ โดยที่ผมจะแนะนำว่าให้ตัดไม้รอบบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าตัดตอนนี้คือคนงานมันจะเดินแบบ drop ไม้ไกลเกินไปครับ แล้วก็ในฝั่งของคนขุดหินครับ ก็จะมีที่อีกเล็กน้อยครับ ก็คือให้คุณผู้ชมครับมากดตรงที่หินนะครับ แล้วก็รอหินครับ มันเหลือต่ำกว่าประมาณ 850 นะครับ นี่ต่ำกว่า 850 ปุ๊บ เราดึงคนขุดหินครับผม drop หินปุ๊บ แล้วก็วิ่งไปตัดไม้ทันทีครับผม โดยลายไม้ที่เราจะเลือกตัดครับก็คือลายไม้ที่อยู่ข้างอาเคนเลยนะครับ มันจะพอดีกันเป๊ะเลย นี่ครับอาเคนเสร็จเราวิ่งมาตัดไม้ได้ทันทีนะครับ แล้วก็คนที่สร้างอาเคนครับก็วิ่งมาตัดไม้ครับ ส่งมาตัดไม้ 3 คนนะ แล้วก็ตรงนี้ครับ คนงานที่เราใช้ตัดไม้ครับ เราจะสร้างจนครบ 13 คนนะครับ 13 คนนี่คือเลขกำลังพอดีนะครับ หลังจากครบ 13 คนปุ๊บ เราก็จะส่งคนงานคนถัดไปครับ ไปเก็บเนื้อแทนนะ ต้องมีตัดไม้ 13 คนแล้วก็เนื้อ 6 คนนะครับ ขอเร่งเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี timing ช่วงสำคัญอีกอย่างนึงครับ ก็คือช่วงเวลาประมาณ4นาที35นะครับ ถ้าตรงนี้ครับ ถ้าไม้ของคุณผู้ชมเนี่ย มันอยู่ประมาณ 310 ขึ้นไปนะครับ เอาคนงานดึงคนงาน 10 คนที่ตัดไม้นะครับ drop ทันทีนะ แล้วไม้มันจะแบบเพียงพอต่อการขึ้นนะครับ นี่อาจจะขาดนิดหน่อยนะครับ ปุ๊บ drop ที่ตัด 2 คนนี่ครับ เห็นไหมครับ ประมาณ 4 นาที 40 แล้วก็มีทรัพยากรเพียงพอสำหรับการขึ้น TC ที่ 2 แล้วนะ โดย TC ที่ 2 ที่เราจะเลือกวางครับ ก็คือตรงส่วนของอาหารครับผม อันนี้แล้วแต่รอบนะครับ คือบางรอบถ้ากวางมันไกลมากๆเนี่ย ผมก็แนะนำว่าสร้างตรงเบอร์รี่ก็ไม่แย่นะครับ อันนี้แล้วแต่รอบจริงๆนะ แต่รอบนี้นี่คือเราได้ทั้งกวางได้ทั้งทองนะครับ คุ้มมากๆ แล้วก็หลังจากนี้ครับก็จะเริ่มเป็นการเฟกตามแต่ละรอบแล้วนะว่าคุณผู้ชมจะไปยุค 3 เร็วดี หรือว่าจะเล่นสู้ในยุค 2 นะครับ แล้วแต่รอบที่ผมพูดนี่คือแล้วแต่ศัตรูด้วยนะ สมมุติว่าถ้าศัตรูเป็นฝ่ายที่แบบฟาร์มชิวๆเราไม่เห็นศัตรูแบบลงแบบพวกฐานทหารเยอะเท่าไหร่นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เราไปยุค 3 ครับ ซึ่งการขึ้นยุค 3 เนี่ยก็คือให้คุณผู้ชมเอาคนงานที่สร้างจาก TC หลักนะครับไปเก็บทองนะ ดึงคนงานตรงนี้ครับให้เก็บเนื้อเหลือแค่ 3 คนนะครับ แล้วก็ดึงไปเก็บทองให้หมดเลยนะ แต่ถ้ารอบไหนคุณผู้ชมเห็นว่าเอ้ยฝ่ายตรงข้ามน่าจะบุกมาแน่ๆ ก็ดึงคนงานตรงนี้ครับ แล้วก็สร้างจาก TC หลักทั้งหมดนะครับมาเก็บไม้แทนนะครับ เพราะว่าเราต้องสร้าง production ก่อนนะ ต้องสร้างแบบพวกฐานธนู โรงธนู โรงม้า หรือว่าโรงหอกก่อนครับ ก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะเจอ comp อะไรนะ แต่ในเกมนี้ผมเลือกขึ้นยุค 3 นะครับ เพื่อที่จะโชว์ว่าเราสามารถขึ้นยุค 3 แบบ 2 TC ได้ตอนช่วงกี่นาทีนะ แต่เท่าที่ผม test นะครับ มันก็ไม่เกิน 9 นาทีนะ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่ามันขึ้นได้ประมาณกี่นาทีนะครับ ปุ๊บปุ๊บน่าจะประมาณนี้มั้งเราจะเริ่มขึ้นนี่ไหมครับ ประมาณ 8 นาทีครึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะสำหรับการที่เราเล่น 2 TC นะครับ ก็ไม่แย่ครับไม่แย่ ก็อย่างที่บอกครับแล้วแต่เกมนะว่าคุณผู้ชมเจออะไร ถ้าเกมนั้นคุณผู้ชมแบบเจอฝ่ายตรงข้ามสร้างทหารมาเยอะแล้วอ่ะ การหนีขึ้นยุค 3 ก็อาจจะแย่หน่อยครับ เพราะว่าเราจะไม่มีอะไรปกป้องคนงานเราเลยนะ แล้วถ้าเขาแบบวิ่งมาตีตรงนี้หมดอะซวยครับผมพูดได้เลย ก็อย่าฝืนครับผมถ้าเขาสร้างฐานเยอะเกินก็อย่าฝืนครับแต่ถ้าเขาไม่สร้างเลยก็ขึ้นยุค3แบบชิวๆได้เลยนะครับโอเคในคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือว่าถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะและในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ